สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาอัดลูกปืนนะครับ มีซ้ำนี่ก็ใส่นี่ครับ อุ้ย ออกกันครับ อันนี้บ่แม่นเข็มไม้แรงดันนะ บ่แม่นแรงดันนะ เข็ม <laughs> กิโลห่าง <laughs> บางคนมันคิดว่า โอ้ มีเข็มวัด บ่แม่นนะครับ อันนี้กิโลห่าง เขาเจ้าเฮ็ดเหี่ยอยู่หน้าบ้าน ก็เลยเก็บมา อันนี้เป็นเครื่องอัดประยุกต์นะครับ แท่นอัดประยุกต์ผมนะครับ ใส่แม่แรงนะครับพี่น้อง อัดได้คือกันนี่ เห็นว่าอัดลูกปืนปั๊มน้ำเลยครับนี่ ปั๊มน้ำ ลูกปืนปั๊มน้ำ ออกแล้วครับนี่ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆอัดลงมานะครับ เมื่อกี้ดังปักลั่นปักแล้วออกแล้วครับ ออกแล้ว ออกแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆกดครับ อย่ากดแฮงนะครับ กดแฮงก็ได้อยู่ จุ๊บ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  แต่ว่าจะค่อยๆเฮ็ดนะครับ ออกแล้วครับ พออัดออกเขาก็อัดลูกปืนใหม่ใส่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นแท่นประยุกต์นะครับ ของนายช่างนะครับนี่ ทุนหน่อยครับ บ่มีเงินหลายคือเขานะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้อง นะครับ ออกแล้วครับ ยาวเลยบัดนี้ เอา ออกแล้ว ยาวเลย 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 ออกแล้ว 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 โอ้ เรียบร้อยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัดเข่านะครับ อัดลูกปืนเข่านะครับ เป็นขั้นตอนอัดเข่านะครับ ปืนห้องแล้วเขาก็ค่อยๆอัดเข้าไปนะครับ เบิ่งระยะนำนะครับ ระยะได้บ่นะครับ บ่ได้เขาก็เคาะนี่จักหน้อยนะครับ อัดเข้าไปเลยครับ ค่อยๆลงนะครับ ตรงๆนะครับ เขาบ่ต้องเคาะนะครับ ถ้าเคาะแล้วลูกปืนมันจะดังนะครับ ใส่เครื่องอัดลงนะครับ ครับ ถ้าเขากระแทกแล้วลูกปืนมันจะมีปฏิกิริยาเลยนะครับ มันจะดังนะครับ ใส่อัดเข้าไปมันจะตรงดีครับ ถ้ามันบ่ตรงเขาก็เคาะแหน่จักหน่อยครับ อัดเข้าไปจนสุดนะครับ สุดแล้วมันสิตึงๆมือนะครับ ถ้าสุดแล้วนะ ปึ๊บ นี่ โอเคแล้วครับ โอเคแล้วเราก็คายนะครับ ใช้ได้แล้วครับ คายตัวนี้ออกนะครับ ปื๊ด เรียบร้อย เรียบร้อย ได้แล้วครับ